เป็นพระโสดาบัน หลักที่หนึ่ง เรื่อง ต้องละสังโยชน์สาม ครั้งที่สอง
เป็นพระโสดาบัน หลักที่หนึ่ง นะ ต้องละสักกายทิฏฐิ ครั้งที่สอง
ละสังโยชน์
ละสังโยชน์ สาม ขออภัยข้อไอ้ครั้งที่สอง นะ คราวที่แล้วเราพูด ต้องอ่าละสักกายทิฏฐิใช่ไหม สักกายะคือตัวตนใหญ่ว่าไปแล้วทีนี้มาพูดถึงทิฏฐิ ทิฏฐิเนี่ย ตามพระไตรปิฎกที่สามสิบเอ็ดข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสองหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ทิฏฐิคือความยึดมั่นถือมั่นว่าทิฏฐิความเห็นของเรานั้นถูกต้อง ทิฏฐิความเห็นของครูบาอาจารย์ที่เรานับถือหรือเป็นพระนั้นถูกต้อง บางท่านก็อ้างเพียงพระเจ้าตรัสพระเจ้าตรัส โดยไม่มีหลักฐานอ้างอิงเลยว่าพระไตรปิฎกเล่มไหน ก็ไม่ได้แต่เราก็เชื่อกันเรียกว่าเราโมหะ เป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะอะไรเพราะเราพิสูจน์ไม่ได้ นะ เราลืมกาลามสูตรสิบที่พระเจ้าไม่ให้เชื่อไว้ว่า ได้ยินมา เล่าลือกันมาตื่นข่าวอ้างตำรา เดาเองคาดคะเน นึกคิดตามอาการ ชอบใจ ชอบใจเราผู้พูดน่าเชื่อถือหรือเป็นเป็นพระเป็นครูบาอาจารย์ของเรา พระเจ้าเองแม้กระทั่งยังไม่ให้เชื่อเลย นะ แล้วก็อ้างตำราก็ไม่ได้ อาตมาก็อ้างตำราในพระไตรปิฎกแต่ให้เราต้องพิสูจน์เองไง ว่าสามารถลดทุกข์ได้ไหม ละราคะโทสะได้ไหมโมหะได้ไหม ให้เราต้องพิสูจน์เอง เพราะงั้นอาตมาก็พิสูจน์แล้วตามพระไตรปิฎกเนี่ยเออมันละได้จริง นะทีนี้ถ้าเราไปเชื่อแล้วเราไม่ยอมพิสูจน์เราก็หลงไปโมหะไป ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็ต้องตกอบายทุคติวินิบาตนรกแน่นอน ไม่เฉพาะชาตินี้นะ ชาติหน้าและชาติต่อๆไปด้วยไม่มีวันจบ แล้วเราถ้าเราไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ก็ยิ่งจะไปกันใหญ่เลย บอกแล้วว่าคนดี เขาไม่เกิดบ่อยหรอก พระพุทธเจ้าก็ปรินิพพานไปแล้ว อย่างอาตมาก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่เธอจะไม่เห็นว่าอาตมาไปอยู่ใน <coughs> ในงานลื่นเริงต่างๆไม่ไป ไปอยู่ในวงไพ่วงการเหล้า หรือว่า ไอ้อะไรอ่ะขึ้นจรวดที่เขาเล่นกันนะอะไรบั้งไฟ <laughs> ไม่ไป <coughs> แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นอาตมาก็ไม่เกี่ยวเห็นไหมล่ะ เนี่ย เมื่อเรายึดถือทิฏฐิของตน หรือของอาจารย์ผู้สอน เราก็จะมีสุขโสมนัสเพราะเราได้ยึดถือทิฏฐิอันนั้น ที่เป็นเห็นผิดที่เราไม่ได้ ไม่ไม่ได้ไม่ได้พิสูจน์ นะ ผลที่ได้ ก็เป็นผล ก็เป็นมิจฉา ญาณ มิจฉาวิมุตติญาณคือญาณญาณอย่างรู้ที่ผิดหลุดพ้นวิมุตติคือหลุดพ้นที่ผิด นะตามพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสี่สัมมตะสูตรนะใช่ไหม มันก็ผิดไปตลอดสาย พระเจ้าบอกต่อไปว่า อาจารย์ที่สอนเชื่อถือที่ผิดผิดเนี่ย แล้วเราก็ได้ผลเพราะเรานำไปประพฤติปฏิบัติตามทิฏฐิที่ผิด นะโดยเราไม่พิสูจน์ให้เห็นความจริง เราก็ได้ มิจฉาญาณและมิจฉาวิมุตติหลุดพ้น ถือว่าเป็นทิฏฐิวิบัติ ตามพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเอ็ดข้อสองร้อยเจ็ดหน้าสามร้อยยี่สิบเจ็ดถ้าเป็นทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิเสียแล้วเรียกว่าเป็นคนชั่ว มีคติสองอย่างคือเท่านั้นคือตกนรกหรือกำเนิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นผู้ที่ไม่สมควรเข้าไปนั่งใกล้เพราะผู้นั้นเป็นผู้มีทิฏฐิวิบัติทิฏฐิชั่ว ทีนี้มาดูไอ้ทิฏฐิเนี่ยมันเกิดจากอะไร ฐานทิฏฐิพระเจ้าก็วางหลักไว้พระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบเอ็ดข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ที่เกิดของทิฏฐิหรือฐานที่เกิดของทิฏฐิมีแปดข้อ นะ คือหนึ่งปาปมิตรนะมิตรมิตรไม่ดีอ่ะ เราก็ได้ความคิดจากมิตรไม่ดี ใช่ไหมมิตรชั่ว มิตรไม่ดีคือมิตรที่ไม่ได้พาให้เราพ้นทุกข์พ้นจากวัฏสงสารเนี่ย ให้เราไปติดไปยึดไปผูกพันอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเล่นการพนันไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ เอ่ออบายมุขต่างๆเล่นไพ่ นะ ปาปมิตรเนี่ยมิตรมิตรประเภทเนี้ยเราก็จะรับทิฏฐินั้นมาเฮ้ยเขาบอกเฮ้ยมาเล่นไพ่ดีเฮ้ยกินเหล้านี่ดีเฮ้ยไปเที่ยวนี่ดี เราก็ไปตามเขาเราก็มีทิฏฐิเฮ้ยไปเที่ยวที่ดี ไปประเทศนู้นประเทศนี้ที่ดี ไปขึ้นเขาที่ดี ไปอาบน้ำจะได้ละบาปในแม่น้ำ สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าล้านคนนะ หนาวก็หนาวอาบน้ำเหยียบกันตาย สิบยี่สิบคน เห็นไหม เพราะมันทิฏฐิวิบัติทิฏฐิชั่วเราก็ไปเชื่อเราก็ตายไป มันคุ้มกันไหมอ่ะเราต้องพิสูจน์ดิ ว่ามันพ้นทุกข์ได้ไหม เนี่ยเป็นฐานทิฏฐิที่เราไปทำให้เรามีทิฏฐิความเห็นที่ผิด สอง มิตรที่ไม่ได้พาให้เราพ้นทุกข์อ่ะ มิตรที่พาให้เราไปติดไปยึดไปผูกพันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมิตรไม่ดี นะสองปรโตโคสะ คือไม่พิจารณาไม่รับฟังความเห็นอื่นๆเลย แล้วก็ไม่ ไม่ไม่ไม่รับฟังคนอื่นหลากหลายต้องฟังหลากหลายดูแล้วเราเปรียบเทียบดีเปรียบเทียบให้ดู ข้อสำคัญคือเราต้องพิสูจน์นั่นแหละถึงจะแน่นอนสามอโยนิโสมนสิการ เราไม่พิจารณาไปถึงเหตุของที่เกิดเลยเพราะเขาสอนเนี่ยเหตุให้เกิดเนี่ยเราไปเกิดอะไร ทำบุญมากได้มากทำบุญน้อยได้น้อยเออมันจริงเหรอ บอกแล้วว่าเราไปทำบุญเราขึ้นสวรรค์หรือไม่หลังตายมันพิสูจน์ไม่ได้ พุทธเจ้าต้องพิสูจน์ได้ไม่จำกัดกาลไง สุขโขปุญญสะอัตโยการสั่งสมบุญจะนำสุขมาให้ แต่เราสั่งสมบุญที่เราเชื่อกันมาเนี่ย แล้วมีแต่จนลงจนลง เอาสังเกตดูแล้วกัน เราต้องพิจารณาไปถึงที่เกิดและระดับความเกิดได้ความเกิดของสิ่งที่เราไปติดไปยึดไปผูกพันเราดับมันได้ นี่เรียกว่าโยนิโยนิโยนีอวัยวะที่เกิดอะ มนสิการดับมันได้ดับเหตุเกิดอันเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ได้ เขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการพิจารณาโดยแยบคายแบบนี้ ข้อสี่วิตก ขณะใดเราวิตกกังวลเนี่ยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ความคิดความอ่านเราจะเลอะเลือน เพราะเรากังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ย เป็นทิฏฐิออกมามันก็จะเพี้ยนไป นะสติไม่เต็มข้อสี่ ข้อห้า สัญญา สัญญาเป็นฐานทิฏฐิที่เรามีสัญญาเราเชื่อไง เชื่อว่าเขาว่าอย่างนี้ ครูบาอาจารย์เขาว่าอย่างนี้เราก็เชื่อตามสัญญานั้นๆซึ่งแล้วเราก็ไม่พิสูจน์ความจริงว่ามันจริงไม่จริง ไม่โยนิโสมนสิการ นะ มันก็เป็นทิฏฐิของเราตามสัญญาที่ได้ยินได้ฟังมา ข้อหกผัสสะ ก็หมดเวลาอีกแล้วไว้คราวหน้า สาธุ
ก็เป็นไปตามเป้าหมายในตราประทับของมูลนิธิจิตธงธรรม คือเพื่อมวลประชาชนให้บรรลุมรรคผลนิพพานตามลำดับที่พิสูจน์ได้ ติดตามฟังได้ที่ช่องมูลนิธิจิตธงธรรม ถ้าท่านเห็นว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์ในกลุ่มเพื่อนๆต่อๆไปได้ หรือมีปัญหาก็จะก็ถามได้ จะมีการตอบปัญหาที่ YouTube ของมูลนิธิจิตธงธรรมเหมือนกัน เพื่อนๆก็จะได้ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงตามท่านผู้ติดตามฟังไปด้วย เปรียบเสมือนท่านได้ปัญญาดุจแสงสว่างจากการจุดเทียนหลายๆเล่ม ก็จะสว่างไสวรอบบ้านท่าน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า แสงสว่างใดจะเสมอแสงสว่างด้วยปัญญาไม่มี แสงสว่างด้วยปัญญาจะเกิดแก่ท่าน รวมทั้งครอบครัวญาติพี่น้องและมวลมิตร ซึ่งจะเป็นมหาบุญมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่ต้องเสียเงินเลย อนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ